โรคลมชัก ความจริงที่อาจเป็นความหวังสำหรับผู้ป่วยและครอบครัว เมื่อพูดถึงโรคลมชัก Epilepsy ความเชื่อที่มักเกิดขึ้นว่าเป็นโรคที่ไม่สามารถควบคุมได้อาจทำให้ผู้ป่วยและครอบครัวรู้สึกกลัวและเสียใจอย่างไรก็ตาม ความจริงแล้วโรคลมชักเป็นภาวะที่สามารถควบคุมได้ด้วยการรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้ป่วยและครอบครัวที่ต้องการชีวิตปกติกลับมา โรคลมชักเกิดจากความผิดปกติของคลื่นไฟฟ้าในสมองทำให้เกิดอาการชักซ้ำๆ ซึ่งอาจมีสาเหตุต่างๆ เช่นพันธุกรรม เนื้องอกในสมอง การบาดเจ็บที่สมอง หรือโรคทางสมองบางชนิด ซึ่งเป็นโรคที่พบได้ในทุกเพศและวัยถ้าผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี อาจทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงจากอาการชัก และส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน อาการของโรคลมชักแบ่งออกเป็นประเภทหลักสองประเภท อาการชักชนิดทั่วร่าง และอาการชักเฉพาะที่ อาการชั่วชนิดทั่วร่าง อาการชักจะเกิดทั่วร่างกาย ผู้ป่วยอาจหมดสติชั่วคราว และมีอาการเกร็งหรือกล้ามเนื้อกระตุกเป็นช่วงสั้นๆ อาการชักเฉพาะที่ อาการชักเกิดเฉพาะบางส่วนของร่างกาย เช่นแขนหรือขา และผู้ป่วยอาจยังมีสติอยู่หรือมีอาการสับสนชั่วคราว หากอาการชักเกิดขึ้นมากกว่า สอง ครั้ง และแต่ละครั้งห่างกันเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ควรปรึกษาแพทย์เฉพาะทางโรคสมอง และระบบประสาทเพื่อตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียด การรักษาโรคลมชักจะขึ้นอยู่กับสาเหตุและความรุนแรงของโรคในผู้ป่วยแต่ละคน หากพบสาเหตุของโรค แพทย์จะรักษาตามสาเหตุร่วมกับการควบคุมอาการชัก ซึ่งอาจรวมถึงการใช้ยากันชักหรือการผ่าตัด ซึ่งแพทย์จะเป็นผู้พิจารณาแนวทางการรักษาที่เหมาะสมสำหรับแต่ละผู้ป่วย นอกจากนี้การหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นต่างๆ ก็ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอาการชักได้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ป่วยและครอบครัวควรรู้และปฏิบัติตาม ถ้าคุณหรือคนใกล้ชิดมีอาการที่เข้าข่ายโรคลมชัก การรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย และรักษาตั้งแต่เร็วๆนี้จะช่วยให้กลับมาใช้ชีวิตปกติ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้อีกครั้ง โรคลมชักเกิดจากการมีคลื่นไฟฟ้าผิดปกติในสมอง ซึ่งเป็นภาวะที่สามารถควบคุมได้ด้วยการรักษาที่ถูกต้อง และข้อมูลเพิ่มเติมสามารถอ่านได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แรม ขีด ฮอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช นิว อันเดอร์สกอร์ ดีเทล สแลช หกหนึ่งสอง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Ramcare Connect หนึ่งห้าหนึ่ง สองต่อสองเก้าเก้าเก้า หรือ ไลน์ Official Ram Hospital คุณเคยเจอกับผู้ป่วยโรคลมชักหรือไม่ คุณคิดว่าการรักษาโรคลมชักเป็นเรื่องยากหรือง่าย แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการรักษาโรคลมชักให้เราได้รู้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ค่ะ